สวัสดีค่ะ YG เตรียมเซอร์ไพรส์ Who's Next การกลับมาของศิลปินที่รอคอย ยังคงสร้าง Impact แรงอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับ YG Entertainment นอกจากการจะโปรโมทอัลบั้มเต็มของ BLACKPINK ที่จะปล่อยออกมาในวันที่ สอง ตุลาคมนี้แล้ว ยังมีเซอร์ไพรส์แฟนๆอีก กับการเตรียมเปิดเผยอีกหนึ่งปริศนาจาก YG การกลับมาของศิลปินที่แฟนๆรอคอยจะคือใครกันแน่ กลายเป็นที่พูดถึงชวนสงสัยอย่างมากในโลกออนไลน์ทันทีค่ะ หลัง YG Entertainment ได้เปิดเผยอีกหนึ่งโปสเตอร์ใหม่ Who's Next ที่ลงวันที่เอาไว้เป็นวันที่ สิบหก ตุลาคม กับผลงานใหม่สุดพิเศษของศิลปินในสังกัดที่ยังคงเป็นปริศนาของแฟนๆต่อไป จากโปสเตอร์รูปนี้บอกเลยไม่ธรรมดามาแบบเหนือโลก เป็นรูปจานบินอยู่ด้านบนส่องแสงลงมาใส่มนุษย์ต่างดาว เหยียบอยู่บนถ้วยรางวัลอันดับหนึ่ง พร้อมกับดาวสามดวงบนถ้วย โดยรูปทรงถ้วยรางวัลนี้น่าจะเป็นหัวลำโพงกลับด้าน ทำให้แฟนๆคิดว่าเป็นการบอกใบ้อะไรบางอย่างถึงศิลปินปริศนาที่กำลังจะปล่อยผลงานออกมาของรายนี้ โอ้โห ปล่อยมาแบบนี้แอดก็งงไปอีกไม่สามารถคาดเดาได้เลย เพราะว่า YG Entertainment เป็นบ้านหลังใหญ่ของเหล่าศิลปินจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น BigBang BLACKPINK Winner iKON AKMU SECHSKIES Treasure และ Sandara Park งานนี้จะเป็นผลงานสุดพิเศษจากศิลปินคนไหนก็มาคอยติดตามลุ้นกันอีกทีค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คิดว่าคือศิลปินคนไหนหรือมีอัปเดตอะไร ก็เข้ามาบอกกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ